เสียงเกษตรมาเลยจ้า ตอนกล้วยหอมคุณภาพส่งออก
ถ้าเราใช้พวกเคมีใช้อะไรมันก็ไม่ปลอดภัยอะค่ะ ให้ลองดูว่าถ้าลองแล้วเราจะติดใจเหมือนกัน กล้วยคาเวนดิชค่ะ คาเวนดิชก็คือกล้วยที่เขาก็ส่งออกนอกค่ะ
อืม
ส่งออกไปประเทศจีน คือถ้าคาเวนดิชเนี่ย ของเราจะเป็นปลายปลายลูกอ่ะจะบุ๋มค่ะ
ครับ
ถ้าหอมทองจะนูนขึ้น
อืม
ลักษณะจะผิดกัน
ครับ
ค่ะ รสชาติก็มันจะต่างกัน ตรงที่ว่า กล้วยคาเวนดิชเนี่ยจะไม่หวานเท่าหอมทอง
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะให้แคลอรี่ ตอนนี้ก็เห็นก็พูดกัน
โอ้โฮนี่ดูไปถึง ครับ
ว่านักกีฬาพวกนักวิทยาศาสตร์การกีฬานี่ก็จะรณรงค์ให้กินกล้วยประเภทนี้ มันจะเสริมสร้างพลังงานขึ้นมามาก
อ๋อ
อ๋อดูที่โฆษณาค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านแนะนำแล้วก็มาดูโฆษณา
ใช้มานานหรือยังครับป้ามณี
ประมาณตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะค่ะ
ตอนนั้น
ก็เพียวตอนแรกสามขวดพันสั่งแต่สามขวดพันมา พอมาต่อต่อมามันจะมีครึ่งลิตรมาด้วย
ครับอืม
ใช้คู่กันมาตลอด
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้เพียวแล้วมันครอบคลุมได้หมดเลยอะค่ะ
ป้ามณีใช้
ใช้เพียวแล้วมันครอบคลุมได้หมดเลยอะค่ะ เห็นผลคือมันมันจะลูกมันจะผิวมันจะสวยมันจะใส
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่ที่เห็นเห็นมาตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เข้าใจว่าจะเอามาใช้กับกล้วย คือเคยใช้กับหน่อไม้ฝรั่งพอหน่อไม้ฝรั่งเรา มีปัญหาว่าหน่อมันมันจะพอหลายๆวันน่ะมันหน่อมันจะไม่ยาวพอใช้เพียวพอฉีดเย็นเนี่ยพอเช้ามันจะยาว
อืม
แล้วมันจะนิ่มเห็นเลยพอมันจะเห็นเลย
ไม้ฝรั่งเนี่ย
ก็เลย
แหมใช้กับกล้วยมันต้อง
มันก็คงจะได้กับกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ป้าฉีดทีละถังสองร้อยลิตร
อืม
ป้าก็ใช้เพียวหนึ่ง
ครับ
สองสองร้อยซีซีเพียวสองไปหนึ่งร้อยซีซี
เพียวสอง อา
ผิวก็จะดูสวย ผิวก็จะดูสวยลูกจะเต่งจะตึงยาว
ครับ
มันจะเหมือนมันจะให้ยาวขึ้นกว่าเดิม เพราะเคยมีคนมาที่ที่เอาของมาส่งให้นะคะเขามาดู
ครับ
เขาก็บอกว่าสวยเลยลูกมันยาว ยาวกว่า
อืม
ยาวกว่าที่เขาเห็นน่ะ เขาบอกเออทำครั้งแรกก็ยังได้สวยขนาดนี้ พอใช้เย็นเราจะชอบฉีดช่วงเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
พอเช้ามาหน่อไม้ฝรั่งของเราก็จะนิ่ม จะอวบ
อืม
จะนิ่ม จะไม่มีใยมาก จะตัด จะตัดง่ายอะหักดังเป๊าะแปะ เป๊าะแปะเลย ก็ถึง
<laughs>
ติดอกติดใจใช้มาตลอด ติดอกติดใจใช้มาตลอด <laughs> คุ้มค่า พอ พอเราทำอะไรออกมาแล้ว พอเห็นผลผลิตมันดีเราก็ชื่นใจ
ครับ
มันก็คุ้มอะค่ะ
อืม
ก็ดีมันปลอดภัยกับเราด้วยอะไรด้วยสิ่งแวดล้อมก็ดีไปหมดนะคะ ตอนแรกเลยคือคนข้างบ้านก่อน เขาเคยใช้
ครับ
เขาก็เลยก็เขาบอกว่าดีดีก็เลยไปลอง ลองไป เขาให้ยืม เขาให้ ให้มาขวดหนึ่ง คือซื้อต่อเขามาขวดหนึ่ง ก็มาฉีด โอ้ก็ดีจริงๆก็เลยสั่งเลยค่ะ คือตอนแรกไม่ได้สั่งเลยทีเดียวจากทีวี
อ๋อ ครับ
คือเพื่อนข้างๆบ้านเอามาดูก่อน ป้าก็เลยเอามาลองใช้ก่อน คือจะสั่งเลยทีเดียวก็คงไม่ใช่ที่ต้องลองดูก่อน พอใช้เห็นดีก็สั่งทำได้แต่มันอาจจะมันคงจะไม่ได้แบบขนาดนี้แหละค่ะ มันก็พอทำได้แต่มันคงจะไม่ได้ถึงขนาดนี้ นี่เพียวมันช่วยให้ได้ถึงขนาดนี้ได้มากเลยแหละค่ะ นี่เพียวมันช่วยให้ได้ถึงขนาดนี้ได้มากเลยแหละค่ะธรรมชาติแล้วก็จะไม่ได้ใช้เพราะว่าการถงทำดอกไม้ หน่อไม้ฝรั่งก็ส่งนอกนะคะ
ครับ
ออกนอกเขาจะห้าม
อืม
ไม่ให้ใช้พวก
อยู่แล้ว
เคมี ถ้าเราใช้พวกเคมีใช้อะไรมันก็ไม่ปลอดภัยอะค่ะ ที่บ้านก็ไม่ชอบใช้เคมี
อืม
ก็เลยอยากใช้ชีวภาพมากกว่าอย่างเงี้ย มันก็เข้าทางกันพอดี ก็ควบคุมค่ะ ไม่ให้สารเคมีส่งเราต้องทำให้ได้มาตรฐานของเขา
แล้วครับ
เขาดูที่ขนาดว่า เขาถึงได้จำกัดให้เราว่าเราเอาต้องเอาไว้แค่หกก็ได้เจ็ดก็ได้ แต่ช่วงแรกๆต้นแม่แม่แรกๆเนี่ยเราส่วนมากจะเอาไว้เจ็ดไว้แปดก็ยังได้อยู่ เพราะมันเป็นมีดแรกอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ค่ะ เขาก็มาเข้ามาดูแล้ววันนั้นเขาก็เออใช้ได้ เขาก็บอกเราอย่างนี้
ใช้ได้
สิบบาทค่ะ ต่อกิโลค่ะ เครือหนึ่งนี่เขาให้เราอยู่นับอยู่ที่ว่า หวีหนึ่งสาม สามกิโลก็คูณไปสิคะสามคูณเจ็ดนี่เราเอาขั้นต่ำไว้เลย
เจ็ด ฮะ
เรานับเอาแค่ขั้นต่ำแล้วก็คูณไปสิคะไร่หนึ่งสามร้อยยี่สิบต้น
คือไม่ต้องไป
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ คือ พอใช้แล้วมันมันทันใจอะค่ะ มันเห็นผล มันทันใจอะค่ะ มันเห็นผล ใช้ใช้เย็นเช้าก็เห็นผลเลยอะค่ะ ใช้กับหน่อไม้ฝรั่งพอ ใช้แล้วพอเย็นฉีดเช้าตื่นขึ้นไปเก็บหน่อให้ขาวให้สะพรั่งเขียวนวล
ครับ
อวบจากที่เคยแบบว่าเออ มองว่ามันเล็กๆพอเช้ามาพอใช้มันจะยาวจะเขียวจะอวบ
โอ้โฮ อย่างงั้นเลย
พอจับแล้วมันผิดกันเลยล่ะค่ะแค่ข้ามคืนป้าก็เลยประทับใจใช้มาตลอดประทับใจใช้มาตลอด ต้องต้องเลี้ยงดูถ้าไม่ไม่ไม่ดูแลให้ดีมันก็ไม่หนักมันก็ไม่หักเลยค่ะ
เหรอ <laughs> โอ้โฮ
ผลผลิตของป้าก็นี่แหละค่ะลูกสวยลูกใสลูกเต่งลูกยาว
ครับ
ค่ะ
อืม
ใหญ่เริ่มมองผิดตาค่ะดีค่ะดีเชียวแหละแต่พอมาใช้ตัวนี้แล้วมันจะเริ่มมองเห็นว่ามัน
ครับ
มองดีขึ้นมากว่าเดิมอีกอีกอะค่ะ
ไหมครับในตอนนั้น
เคยค่ะเคยเคยทีแรกๆเลยเราก็เคย
ครับ
ไม่เคยมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราก็เคยลองลองมาแล้วใช้หนก็ไม่เอาแล้วไม่สั่งแล้วไม่เอาแล้วไม่สั่งแล้วไม่เอาแล้วไม่สั่งแล้วเคยสั่งเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่เคย
อืม
อยากจะให้เพื่อนๆเกษตรกรนะคะมาช่วยมาดู มาดูที่ไร่นี่ก็ได้ค่ะใช้เพียวดียังไงจะบอกว่าดีมากๆเคยพี่น้องเคยใช้มาหลายอย่างแต่ลองอยากให้ลองค่ะอยาก ให้ลองดูว่าถ้าลองแล้วเราจะติดใจเหมือนกัน
ครับ
กับพี่พอใช้ได้ใช้แล้วก็ไม่เคยนึกถึงอย่างอื่นเลยนานแล้วได้ครั้งแรกใกล้จะสิบปีแล้วอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
รวมๆ